สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ นี่นะคะ แป้งที่เราต้องเตรียมก็จะมีนี่นะคะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็แป้งมันสี่ช้อนโต๊ะ แป้งเท้า แป้งเท้ายายม่อมสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำสี่ร้อยมิลลิลิตรเนาะ อันนี้เราเอาน้ำเปล่านะคะ หรือถ้าใครสะดวกเอา น้ำ ใบเตยหรือว่าน้ำดอกอัญชันก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเอา น้ำเปล่าเนาะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ ไส้ไส้สาคูนะคะ ไส้สาคู ใช้ได้ด้วยกันเนาะกับข้าวเกรียบปากหม้อ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ผสม เดี๋ยวเราก็จะมาผสมแป้งเนาะเทแป้งลงไปเลยค่ะ แป้งลงไป แป้งข้าวเจ้า อันนี้แป้งมัน แป้งเท้า แล้วก็น้ำ เทลงไปเลยนะคะ เราก็จะผสมให้ แป้งเขาเข้ากันดีๆเนาะ ตอนนี้เราก็ตั้ง หม้อไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาข้นเกินไปเราก็เอาน้ำมาใส่ได้นะคะ ไส้สาคูก็เราเคยทำ คลิปไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าคลิป คงจะ ต้นๆนู้นน่ะ เคยทำไว้นานแล้วเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกนั่นเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะทำคลิปลงใหม่เนาะ คลิปตอนนั้นมันนานแล้วเนาะ นี่นะคะ ใส่ น้ำสี่ร้อยมิลลิลิตร ประมาณนี้เนาะ นี้เราทำสอง สองชิ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะปิดไว้สักแป๊บหนึ่ง เพื่อให้แป้งสุก เนี่ยนะคะ แป้งสุกแล้วเขาก็จะฟูแบบนี้เนาะ ก็จะเอาไส้วาง เนี่ย ม้วนนะคะ เราก็ยังทำไม่เก่งสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ทำแต่สาคูเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวทำไปก็มันก็จะเก่งเองนั่นแหละเนาะ นี่นะคะ เราก็ ทางนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอามาใส่ถาด นี่นะคะ จะไม่สวยสักเท่าไหร่ นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็ จะทำอีกนะคะ จนเสร็จเลยเนาะ นี่ค่ะ ถ้ามีเศษเราก็เอาออกให้หมดนะคะเพื่อนๆ ก่อนเราจะ นี่ละละเลงลงไปเราก็คนๆก่อนเนาะ นี่นะคะ ปิด บนตูกหอยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขนม เอ้ปากหม้อเราก็นี่เนาะเราก็จะใส่ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ เราก็ใส่กับไอ้ถาดไว้แล้วเราก็ชุบเอาน้ำมันทาเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นสาคูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ กล่องเนาะ นี่นะคะ เราก็ใส่กล่อง สาคูห้าห้าลูกกับ ปากหม้ออีกสี่ชิ้นเนาะนี่นะคะยี่สิบบาทค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกไปสามเม็ด ก็จะมีผักชีอีกนิดหน่อยเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีผักชีไปนิดนึง แล้วก็ สาคูแล้วก็ปากหม้อเนาะอันนี้เขาแถวบ้านเขาไม่เขาไม่ค่อยกินกะทินะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ไป เราก็จะปิดกล่อง นี่นะ ปิดกล่องแล้วเราก็แม็กนะคะเพื่อนๆแม็ก แม็กตรงนี้ นี่นะคะเพื่อนๆยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆถูกเนาะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง ครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ